ในเดือนนี้ท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองที่รอบด้านนิดนึงคุณเป็นคนที่เก่งฉลาดเฉลียวรอบข้างแล้วในเดือนนี้คนเกิดวันจันทร์หาอะไรทำใหม่ๆอยู่เสมอมีความรู้สึกอยากจะออกนอกกรอบอยากจะออกจากเรื่องเดิมๆอยากจะเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานในอีกมุมมองหนึ่งที่เปลี่ยนไปเป็นเดือนของการที่คุณจะได้โชว์ศักยภาพเลยอาจจะได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำคนทำฟรีแลนซ์จะต้องเจอกับงานที่มันค่อนข้างเยอะมีเรื่องให้มาแก้ปัญหาเกือบทุกวันคนทำงานประจำต้องคิดนอกกรอบแก้ปัญหาแบบใหม่ๆแบบสับแบบที่เราไม่เคยทำแล้วเดี๋ยวมันจะดีอย่าอยู่ใน comfort zone มากเกินไปคุณอาจจะต้องเจอบททดสอบที่ท้าทายไม่ว่าจากเจ้านายก็ดีจากคนร่วมงานก็ดีจากการทำงานของเราก็ดีแต่สุดท้ายคุณจะผ่านไปได้เรามาดูการเงินค่ะโอ้โหครูบาอาจารย์บอกไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นใหญ่เรื่องขุมทรัพย์ดังนั้นคนเกิดวันจันทร์ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องหมุนเงินไม่ทันมีโอกาสมีคนมา support คุณบางคนขายของแล้วก็มีคนมา support บางคนเนี่ยทำธุรกิจเป็นคนมีความสามารถจู่ๆมีคนมาชวนมาร่วมงานกลายเป็นเจ้าคนนายคนอาจารย์มองว่าอย่าปิดโอกาสของตัวเองให้ลองอะไรใหม่ๆจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนและมีคน support เข้ามาต่อมาสังคมรอบตัวและบริวารค่ะอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่แต่ใบนี้ไม่ได้ไม่เสียอาจจะเป็นในลักษณะของการที่คบกันตามเนื้อผ้าญาติโกโหติกาที่อาจจะสร้างปัญหาก็หยุดสร้างไม่ได้ทำให้เราชื่นใจมากสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แย่อาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่บ้านรักเราไม่เท่ากันรู้สึกนอยเล็กๆว่าทำไมทำอะไรแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ดีพอสำหรับคนที่บ้านสักทีหนึ่งมันเป็นความน้อยอกน้อยใจเบาๆให้ทำใจดีๆเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอย่าไปหวังอะไรเยอะหรือบางคนไปขอความช่วยเหลือจากที่บ้านอาจจะได้ไม่ถึงฝากงานแล้วอาจจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปน้อยใจจนเกินควรแล้วกันบริวารดีได้สำเภาแก้วสำเภาทองเลยคนที่อายุน้อยกว่าเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันทำงานกับคนรุ่นใหม่หรือคนอายุน้อยกว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภของคนที่เกิดวันจันทร์มีดวงดีกับเด็กคำว่าบริวารในที่นี้เนี่ยคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้อาจจะใช้จ่ายแล้วได้ของถูกใจได้เจอคนต่างที่ต่างทางต่างถิ่นแต่ค่อนข้างดีต่อมาสรุปนะเป็นองค์ญาณความรู้ค่ะคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้ทุ่มเทในเรื่องของความรู้ของตัวเองพัฒนาฝีมือตัวเองให้เต็มที่โอกาสกำลังจะเข้ามาครูบาอาจารย์บอกสัญญาณไว้แล้วว่าอย่าไปท้ออย่าไปถอยคนเกิดวันจันทร์กำลังจะเจริญรุ่งเรืองเพราะว่ามีคนจะอุปถัมภ์หรือแม้กระทั่งในเรื่องของบริวารก็สนับสนุนได้ด้วยดีจะมีคนมาจากทั่วสารทิศมาช่วยเหลือได้มีโอกาสโด่งดังชั่วข้ามคืนโรคภัยไข้เจ็บต้องระมัดระวังพวกโรคผิวหนังภูมิแพ้ไข้หวัดหรืออะไรที่เกิดขึ้นกับไวรัสความรักเป็นคนโสดเจอคนมีเจ้าของแล้วโลเลเจ้าชู้เลือกไปเรื่อยอย่าเพิ่งไปใจเร็วด่วนได้คนที่มีคู่ครองแล้วพ่อแง่แม่งอนนิดๆลิ้นกับฟันเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ได้มีอะไรมากเลขมงคล136